คลิปวิดีโอนี้น้องเดียอยากออกมาขอแสดงความเสียใจกับพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยทุกๆคน ซึ่งน้องเดียไม่ได้ออกมาทำคลิปนี้ แต่ว่าความในใจของน้องเดียเสียใจมากที่สุด และคลิปวิดีโอนี้น้องเดียขอพูดเป็นภาษาไทยแล้วกันเนาะ พี พี เอฟ ซี ก่อนอื่นน้องเดียก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยทุกคน และน้องเดียเองก็ไล่ดูไปแล้วน้ำตาไหลไป ซึ่งเป็นน้ำตาแห่งความเสียใจกับพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทย ซึ่งน้องเดียรักพี่ๆพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยทุกคน และน้อมรับในความรัก และอยากคลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดว่าน้องเดียพูดอะไรผิดไปน้องเดียกราบขออภัยพี่พี เอฟ ซี เพราะว่าน้องเดียไม่เคยทำคลิปแบบนี้ แต่อยากมาทำเพราะว่าอยากมาออกมาแสดงความเสียใจกับพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยทุกคน และน้องเดียเองก็รักพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยทุกคน แล้วน้องเดียได้ดูไปคลิปวิดีโอนี้น้องเดียนำมาจากช่องดีลองซานเนาะ เพราะว่าน้องเดียได้ดูแล้วน้ำตาไหลไปกับพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยสุดๆ และซาบซึ้งสุดๆ แล้วอยากออกมาทำคลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยทุกๆคนไล่สู้ต่อไปกับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็เข้าสู่ทั้งสองน้องเดียสาวลาวคือเก่าเนาะ พี พี เอฟ ซี ซึ่งน้องเดียว่าจะออกมาเฮ็ดคลิปนี้ตั้งแต่ตอนจะขึ้นไปเซไปพ้ออ้ายๆแล้ว แต่ว่าน้องเดียบ่ว่างเลย กลับมาน้องเดียก็ได้เกี่ยวข้าวเนาะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้น้องเดียอาจจะออกมาทำช้าแหน่ แต่น้องเดียก็อยากออกมาทำ เพราะว่าเพื่ออ่าอยากมาออกแสดงความเสียใจกับพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยทุกๆคนเนาะ แล้วก็น้องเดียได้ดูคลิปไปน้ำตาน้องเดียไหลตามเด้อ พี พี เอฟ ซี น้องเดียเองขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยทุกๆคนเนาะ แล้วคลิปวิดีโอนี้ก่อนอื่นน้องเดียเองก็ต้องกราบขออนุญาตทั้งสองสาวดีลองซานเด้อที่จะมานำเสนอต่อเนาะ ไปตอนนี้ไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเด้อเนาะ เพราะว่าน้องเดียถ้าจะเว้าไปหลายก็ย้านเว้าบ่ถูกหรือว่าย้านเว้าผิดนะ ก็เลยอยากเอาภาพนี้ออกมาเพื่อว่าน้องคนนี้ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยทุกๆคน แล้วยังน้อมรักพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยทุกๆคน ป้าตอนนี้ไปรับคลิปรับชมชมคลิปพร้อมๆกันเลยปะ
รถยนต์ที่ใช้ในการอัญเชิญพระบรมศพวันนี้นะคะก็คือรถ Volkswagen นะคะสีเทาคาดแถบสีฟ้า หมายเลขทะเบียนหนึ่งดอเด็กศูนย์เก้าสองเก้าค่ะ เป็นรถ Volkswagen ที สี่ รุ่น วี หก นะคะแบบฐานล้อยาว เป็นที่รู้จักในชื่อเจมส์บอนด์นะคะเนื่องจากเป็นรถพระที่นั่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โปรดใช้ในการทรงงานมาเป็นเวลานานค่ะเป็นรถทรงงานที่แสนเรียบง่ายแต่ว่าสะท้อนวิถีแห่งความพอเพียงค่ะ และที่สำคัญนะคะเป็นรถพระที่นั่งคันสุดท้ายที่อัญเชิญพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครั้งเสด็จสวรรคตจากโรงพยาบาลศิริราชไปประทับณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังค่ะ รถคันนี้ไม่มีการตกแต่งเพื่อเพิ่มความหรูหราใดๆนะคะและยังคงสภาพเดิมจากโรงงานภายในรถมีเพียงโต๊ะเล็กๆค่ะที่ติดตั้งไว้สำหรับทรงงานและระบบเครื่องเสียงเดิมที่ติดมาจากโรงงานค่ะ
อยากให้แม่รับรู้ ว่าลูกประชาชนคนไทย ที่รักสถาบัน เสียใจกับจากการจากไปของแม่แต่ก็รู้ด้วยอายุและเวลา ลูก ลูก ลูกรักพระองค์ ทุกๆพระองค์เลยลูกก็จะดูแลสถาบัน ต่อไป ให้แม่ ไม่ต้องห่วง รัชกาลที่สิบถ้าลูก ยังมีชีวิตลูกก็จะปกป้องสถาบัน ก็ นะ ขอบคุณมาก
นางสาวการศินีเหลืองอ่อนอายุ สี่สิบแปด ปี ชาวชลบุรี มาจากชลบุรีทันทีนะครับ หลังจากทราบข่าว เธอรู้ข่าวตอนตีสามครับ เธอบอกว่าเธอตกใจมากและเสียใจมาก นอนร้องไห้ตลอดทั้งคืนครับ ประสบกนิกรจากทั่วสารทิศไปร่วมแสดงความอาลัย สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง บริเวณอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ประชาชนสวมชุดสีดำ ถือพระฉายาลักษณ์ไว้แนบอก ขณะแสดงความอาลัย สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงท่ามกลางบรรยากาศอันโศกเศร้าแบบนี้ครับนางอรชรตรีทองอายุ หกสิบสอง ปีจากจังหวัดชุมพร ไปที่โรงพยาบาลเพราะว่าต้องการมาอยู่ใกล้ๆและติดตามข่าว และแสดงความอาลัยแด่พระองค์ท่าน และขอให้พระองค์ท่านเสด็จสู่สวรรคาลัย
ซึ่งงานที่ออกไปหน้าจอทุกคนเคารพมากเลยค่ะแต่ว่าหนูขอรบกวนสอบถามว่า หลังจากนั้นค่ะมี
อืม
เสียน้ำตาอะไร
ผมเสียก่อนอยู่แล้ว เสียตั้งแต่ตั้งแต่ที่เขาบอกว่าให้เตรียมตัว โอ้แต่พอเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย มันช็อกอะมันตกใจอยู่ว่าต้องประกาศ ข่าวพระพันปี เราเราต้องถามย้ำอีกทีว่า จริงเหรอพี่ ไม่อยากทำแต่ว่าพอมันเป็นหน้าที่มันเป็นความรับผิดชอบที่ผู้ใหญ่มอบหมายให้ เราต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เราต้อง คือบอกเล่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจในความเป็นทางการและสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วเราจะถวายพระเกียรติยศให้แด่พระองค์ท่านได้อย่างไรบ้าง อันนี้คือสิ่งที่อยากจะให้ประสบกนิกรของพระองค์ท่านเนี่ยได้ เอาใจมา เราคิดเหมือนว่าท่านคือคนในครอบครัว ท่านเป็นพ่อท่านเป็นแม่ของเรา เวลาเราสูญเสียเหมือนเสาหลัก เราต้องพยายามที่จะรวบรวมน้ำใจและแสดงความกตัญญูกตเวทีให้มากที่สุดครับ
ขอขอบคุณนะคะ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินแม่ของแผ่นดินนะคะ เราไม่ลืมเลยค่ะ แม่ของแผ่นดินเนี้ยรักมากห่วงมากค่ะ วันนี้นะคะ มาลงพระนามนะคะโอ้โหดีใจมากๆเลย คิดถึงเป็นห่วง ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าท่านจะไปเร็ว ทุกคนคะมานะคะ มาให้ท่านหน่อยค่ะ มา เสียดายค่ะ ความรู้สึก มันหลดทดหอยไปว่าไม่นึกเลยว่าท่านจะไปจากเราเร็วขนาดนี้ ทุกคนคะ มานะคะ มาที่ท้องสนามหลวงกันเลยค่ะ มาให้กำลังใจท่านทุกพระองค์นะคะ เพื่อท่านจะได้เข้มแข็งและหนักแน่น เพราะเราตอนนี้เริ่มจะมีรัชกาลที่สิบและสมเด็จพระเทพที่ดำเนินงานในนี้ ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกันค่ะ มาให้กำลังใจ มาร่วมกันทุกๆคนเนี่ยเพื่อมาลงพระนาม โอ้ยวันนี้ได้ลงพระนามเนี่ยเป็นครั้งแรกนะคะเนี่ยปลักเพิ่งจะมาลงพระนามไม่เคยเลย ไม่นึกไม่ฝัน ไม่นึกไม่นึกเลยว่าจะมาโอกาสนี้มาถึงได้ยังไง มาดีใจมากๆเลยค่ะ ขอนะคะ มาเลยค่ะ
ป้ารักประทับใจในท่านทำทรงด้านไหนที่รู้สึกซึ้งใจมากทุกครั้งที่เห็นภาพค่ะ
โอ้ ประทับใจมากที่ท่านบอกว่าท่านจะเป็นแผ่นดิน แผ่นดินโดยธรรมเหมือนรัชกาลที่เก้าค่ะ เพราะว่าผลงานท่านไปกับรัชกาลที่เก้าทุกที่ที่พ่อไปไหนแม่ไปด้วย ไปไหนแม่ไม่เคยทิ้งท่านเลย ตอนนี้ก็มาถึง วาระที่ท่านจะจากแล้วก็ไปหาพ่อแล้ว เพราะฉะนั้นขอให้มวลชน มาให้กำลังใจ หรือว่าจะเล่นในโซเชียลยังไงก็แล้วแต่ลูกมองในสิ่งที่ดี ว่าท่านทำงานมาเยอะมากเลย มาถึงตั้งอายุเยอะแล้วเนี่ย มันไม่ใช่น้อยแล้วนะลูก หนูจะทำได้เหมือนอย่างกับท่านแม่ไหม เพราะฉะนั้นลูกโอกาสแล้ว โอกาสที่มาถึงแล้วลูกรีบคว้ารีบมาดำเนินการทำดีให้เหมือนแม่ เหมือนพ่อเนี่ย ที่ท่านได้เห็นเนี่ย มองความดี เพราะว่าท่านไปต่างจังหวัดเนี่ย ไปเยี่ยมประชาชนว่าประชาชนเป็นยังไง รากแค้นไหมลำบากไหม อยากได้อะไร อยากจะมีอะไรก็ท่านหาให้หมด ท่านจัดการให้หมดเลยอ่ะ ผ้าซิ่นเนี่ยโอ้โหผ้าไหมเนี่ย ที่ออกงานเนี่ยโอ้โหต่างเมืองนอกอ่ะโอ้โหท่านไปได้ถึงเมืองนอกเนี่ย นับว่าเยี่ยมมากเลย กิจการโอ้โหต่างจังหวัดนี่บอกประทับใจเลยที่ท่านเอาผ้าซิ่นของมาผ้าไหมนะโอ้โหงามงามเลย ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนะป้าลักษณ์ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนะผ้าซิ่นแต่ดูในทีวีนะคะ ได้เห็นงามที่ท่านใส่ไปไม่เป็นชุดไทยเดินไปเนี่ยแหมสถานทุกที่ที่เมืองนอกที่ท่านไปเนี่ย เอาผ้าซิ่นใส่ไปเนี่ย งามมากๆเลย เพราะฉะนั้นทุกคนจงรักษาผ้าซิ่นอันนี้เพื่อแม่นะทำต่อสานเพื่อแม่ไปนะ แล้วจะไม่หนีไปไหนเลยผ้าซิ่นอันนี้ผ้าไหมไทยเนี่ย มันช่างหายากเหลือเกินพ่อแม่เป็นคนทำให้แล้ว ลูกก็ต้องต่อสานนะ อย่าทิ้งนะคะผ้าซิ่นไหมเนี่ยค่ะ จะขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลย รักพ่อรักแม่ เหมือนอย่างพวกอ่าเหมือนอย่างพวกเราเนี่ย ที่ได้รักพ่อรักแม่และแม่ของแผ่นดิน พ่อของน้ำเลยนะที่สร้างโอ้โหป่าเขาโอ้โหป่าเขานี่สวยมากๆ งามมากๆเลย แม่ไปปลูกปลูกป่าปลูกเขา แล้วคุณพ่อไปด้วยเนี่ย แม่มันทั้งประทับใจมากๆเลย ป่าเขาสวยมากเลย อลังการที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นเนี่ยค่ะ ขอขอบคุณนะคะ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินแม่ของแผ่นดินนะคะ เราไม่ลืมเลยค่ะ แม่ของแผ่นดินเนี่ยรักมากห่วงมากค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณจริงๆทุกๆคนค่ะ ที่ได้มางานแบบนี้ มากมายก่ายกอง เห็นแล้วประทับใจที่ทุกคนได้มางานของแม่ของแผ่นดินค่ะ จะขอบคุณเป็นอย่าง
และคลิปนี้ทุกคนเป็นคลิปที่เพิ่นส่งสมเด็จพระบรมศพเนาะ
ก่อนอื่นถ้าเกิดว่าน้องเดียพูดผิดไปน้องเดียกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะ แต่ว่าน้องเดียอยากมาพูดออกจากใจ อยากมาอีกเป็นหนึ่งกระบอกเสียง อยากบอกคนไทยทุกคนว่าน้องคนนี้ หรือว่าลูกคนนี้ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยทุกคน แล้วน้องคนนี้รักประเทศไทยอย่างสุดหัวใจ แล้วก็รักท่านเหมือนอย่างสูงส่งนับถือท่านเหมือนอย่างที่นับถือกับคนไทยนับถือเลย แต่สิ่งที่น้องเดียไม่พูดอยากพูดเยอะ น้องเดียกลัวว่าพูดแล้วจะไม่ถูก กลัวว่าพูดแล้วเอ่อจะผิด แต่ว่าน้องเดียอยากบอกพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนว่าน้องเดียเองก็เสียใจที่ได้เสียอ่านับถือท่านเหมือนแม่อีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ นับถือที่สุด อยากทำคลิปตั้งนานแต่ไม่มีเวลา แต่วันนี้อาจจะลงช้ากว่าทุกคนคนอื่น พี่ๆ เอฟ ซี จะเข้ามาดูหรือไม่ดู แต่น้องเดียก็เต็มใจอยากทำคลิปนี้ เต็มใจอยากมานำเสนอคลิปนี้อย่างสุดหัวใจ ถ้าเกิดว่าน้องเดียพูดอะไรผิดไป น้องเดียกราบขอโทษพี่ๆ เอฟ ซี และอ่าไปยังพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยทุกคน แต่ว่าน้องคนนี้ไม่มีเจตนาร้าย ไม่มีเจตนาไม่ดี มีแต่ความรักอยากส่งให้พ่อแม่พี่น้องฝั่งไทย แล้วน้องเดียคนนี้ก็รักท่าน ที่สุดเหมือนกัน เสียใจที่สุดเหมือนกัน คลิปวิดีโอนี้น้องเดียก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ พี พี เอฟ ซี ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยสู้ๆเด้อ น้องเดียคนนี้ขอเป็นกำลังใจให้อย่างสุดหัวใจ